อุ้ยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับเรานะคะตุ๊ดขี้แอกวันนี้เรามาดูหนังเรื่องแมนสรวงค่ะก็คือเอาผ้าห่มมาเหมือนจะมานอนนะคะวันนี้เราได้นันทนาการจากคุณพี่นะคะที่เอาบัตรให้เรามาชมเรื่องแมนสรวงนะคะ
มาน้อยไป ส่วนกันมาเลย มาน้อยคน
อันนี้คุณพี่ที่ติดต่อให้เรามาดู
สวัสดีค่ะ
ทุกคนนะครับสวัสดีครับทุกคนครับฝากหนังด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะ react แล้วลงวันนี้เลยโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวรอไปดูว่าหลังจากที่เราดูมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา react กันเรื่องการให้คะแนนด้วยวันนี้มากัน6คนนะคะเราก็จะ react กัน5คนนะคะเพราะอีกคนเขาคงจะหลับไม่ได้ดูนะคะโอเคค่ะ
คนหลับคือคนนี้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราสวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะในรายการตุ๊ดขี้แอกนะคะสำหรับต้นคลิปเราก็บอกไปแล้วว่าเราไปทำอะไรกันมานะคะแล้ววันนี้เราจะกลับมา react อันนี้คือหลังจากที่เราดูไปแล้ว1วันนะคะเพราะว่าเมื่อวานหิวข้าวแล้วก็อ่อมมะระก็เลยหาข้าวกินแล้วก็กลับมาก็คือบรรทมนะคะอ่ะ ไม่ให้เสียเวลาเราจะ react จากตัวอย่างเนาะแล้วก็เดี๋ยวท้ายๆเราจะมีการพูดถึงเนื้อในของหนังเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะเราบอกแล้วว่าช่องนี้คือเรา spoil คือ spoil นะคะ
100%
100% นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้คะแนนกันนะคะสำหรับ FC ของนักแสดงทั้งสองท่านนะคะของ main หลักในเรื่องแมนสรวงก็นั่งไปดูกับเราด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานต้องบอกก่อนว่าเราได้ สัมมนาคุณการเข้าชมฟรีจาก
เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขากาญจนบุรีค่ะ
เมเจอร์ซีนีเพล็ก สาขา TMK Park กาญจนบุรีนะคะก็พี่เขาเอ็นดูพวกเรามาตั้งแต่เรื่องแอเรียลก็มีพี่ๆนะคะคอยช่วยเรื่องนู่นนี่นั่นนะคะและรอบนี้นะคะก็สปอนเซอร์เข้ามาแล้วก็คือ TMK Park กาญจนบุรีหรือว่าเมเจอร์นะคะโอเคค่ะงั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
ยังคงไม่
อ่ะ จบสำหรับตัวอย่างอ่ะ เราจะเริ่มจากอะไรกันก่อนดี เราจะแบ่งกันเป็น part ๆก็คือเรื่อง ต่างๆเนาะแล้วก็ให้ทุกคนได้ออกความเห็นแต่ขอความเห็นแบบว่าไม่นานมากนะมันจะได้คลิปมันจะได้ไม่ยาวเนาะโอเคงั้นเริ่มจากน้องว่านค่ะ
ว่าอีกแล้ว
ค่ะน้องว่านเลยค่ะ เอาเป็น FC ไง
เออ
ชอบเขารักเขาก็คืออันนี้ของ react ตัวอย่างก่อนใช่ไหมคะก็คือตัวอย่างเนี่ย
React ตัวอย่าง
มันจะมี ฉากที่ เปิดผ้าที่ผู้หญิงนั่งแล้วก็เปิดผ้าใช่ไหมแล้วเสียงพากย์เนี่ยมันคือพูดถึงแม่ครู
อือฮึ อืม
ตอนแรกเข้าใจผิดเลยนะคิดว่าคนที่เปิดอะเป็นแม่ครู
อืมอืมอืม
เออ
อืม
เออแต่พอเข้าไปจริงๆอะ มันไม่ใช่ไงมันเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยไปฟังใน
เออ
part ของตัวเรื่องเต็ม
เออ
ในส่วนของตัวอย่างอะคิดว่ามันก็แบบ ก็ทำให้เราอยากดูนะทำให้เราอยากรู้ว่าเรื่องข้างในนั้นเป็นยังไง
เออ
ประมาณนี้
อ่ะจะจุยค่ะ
ค่ะก็ดูตัวอย่างแล้วรู้สึกว่าอยากดูเรื่องเต็ม
อืม
เพราะว่า ภาพสวย แล้วเขาตัดมาว่าเออมันเรื่องดำเนินเงินแบบว่าเขาเอาโครงเรื่องมาให้เราดูว่า แบบเขาเข้าไปทำไมเข้าไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้อยากรู้ว่าสุดท้ายเราจะเป็นยังไงต่อไป
โอเคอ่ะ ทองแท้
ใครก่อน
เชิญค่ะ
ในมุมของ teaser คือมันทำให้เราอยากรู้อะว่าแบบ story เต็มอะมันเป็นยังไงแล้วก็เหมือนที่ว่านพูดว่าในแบบ บทบางบทอะมันไม่ตรงกับเนื้อที่แบบมันไม่ตรงกับภาพที่เขาใส่มาใน teaser แล้วพอมันไปดูในเรื่องเต็มเลยแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้
อืม
อะไรทำนองนั้นค่ะ
อ่ะ
ให้ฉันก่อน
จีบอล อืม
teaser ทำดีภาพสวยตัดต่อแบบเชื่อบเชื่อบเชื่อบจนเรามองแล้วเราอยากดู
อืม
นี่คือเว็บแรกที่ดู แต่ในความรู้สึกส่วนตัวคือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนังไทยแต่รู้สึกว่าหนังไทยที่แบบทำออกมาหลังๆเนี่ย ทำให้เราอะอยากดูหนังไทยมากขึ้น
อืม
อันนี้เฉพาะ teaser ก่อนอ่ะ
อืมเอ้ยมึงอืออาได้นะ
อืมค่ะ
ที่นี่ไม่ต้องเก่งนะคะอ่ะตาฉันยอมรับตรงๆไม่เคยดู teaser แมนสรวงเลยเพิ่งจะดูครั้งในครั้งแรก
อืม
อืม
ก่อนจะดู teaser กูไปดูตัวเต็มมาเลยแต่ใน teaser มันบอกได้เลยว่ามันหลอกเรา
ใช่
ทุกอย่างที่เห็นใน teaser หลอกเราหมด
ใช่
ใช่
ตั้งแต่ teaser เริ่มมาจน teaser จบหลอกเราหมด
อืม ใช่
เพราะว่าในเรื่องไม่เหมือนใน teaser เลย
ถูก
อันนี้พูดกันตรงๆไม่เหมือนอันนี้ทำไมถึงต้องพูดคนสุดท้ายเพราะนี่รู้สึกว่าเนี่ยจะพูดแรงและพูดเยอะสุดนี่ก็เลยเลือกที่จะพูดคนสุดท้ายเพราะว่าถ้าพูดแล้วคือใช่หมดนึกออกไหมอ่ะทีนี้ เราจบกันเรื่อง react ไปแล้วเรามาพูดถึงเรื่องตัวเต็มเราจะไม่มีการแบ่งให้ใครพูดใครนึกอะไรได้พูดเลย อย่าใช้คำว่า react spoil ค่ะ
อืม
อ่ะ spoil ฉันขอ spoil ก่อน ฉากที่ฉันเอาฉากที่ประทับใจเอาฉากที่ประทับใจนะฉากที่ฉันประทับใจที่สุดคือฉากที่พระเอกชื่ออะไรนะ
อือฮึ เขม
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 เข็มใช่
ลำ
อืม
ฉากของนาฏยกรรมในนั้นหรือศิลปะการแสดงในนั้นน่ะฉันก็คือสายนักแสดงฉันรู้สึกว่าใน part ของการเล่าถึงสมัยก่อนอ่ะเขาเก็บรายละเอียดได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเอ่ยชุดการแต่งกายซึ่งมันต่างจากสมัยนี้นึกออกปะ ในสมัยเนี้ยเราก็จะเห็นแบบมันมีการประยุกต์ไปมากมายแต่ในที่เราได้ดูในหนังอ่ะมันคือการเล่าย้อนกลับไปซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วว่าสมัยนั้นเขาเป็นแบบนั้นไหมแต่เนื่องด้วยการทำการดีไซน์ของ
อืมใช่
choreograph เอ่ย costume เอ่ยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกอินกับเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆการแสดงอะไรต่างๆอ่ะ
อืม อ่าใช่ใช่ ใช่
อันนี้ขอพูดในเรื่องของ part การแสดงนะเพราะว่า ถ้า ชอบเลยคือชอบฉากที่พระเอก นั่งหลบหน้าตอนโดนแม่ครูด่า ในเรื่องมีนะคะดูฉากนั้นดีๆนี่คิดว่าฉากนั้นน่ะสำหรับคนที่เป็นเด็กนาฏศิลป์หรือคนที่อยู่สายการแสดงอ่ะจะรู้สึกอินกับฉากเนี้ยมากอ่ะอันนี้สำหรับฉากที่ชอบคือชอบฉากของนาฏยกรรมแล้วก็ฉากหลบหน้า อ่ะใครจะต่อเชิญเลยค่ะไม่มีการเรียงตามลำดับคะแนนนะคะไปค่ะเอาสิ FC ตัวยงอ่ะ
นี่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 อันนี้ชอบฉากพี่ต๋อง
อ่า
ก็คือชื่ออะไรนะหง
โห
อ่าหงหง
หง ตอนที่พูดกับเตียงว่าอะไรนะ ฉันก็ลู่ไปตามลมนั่นแหละแต่ฉันไม่ได้โง่
เอ อ
เอ
เออเออ
ชอบ
อ
เออ
มากคำพูดนี้
เออเออมันเป็นคำพูดที่ดูไม่มีอะไร
ใช่ แต่มันมี
อืม
เออ
แต่พอมันมีอะไรเข้ามาปุ๊บอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าคำพูดเนี้ยมันมีความหมาย
อะไร ใช
นึกออกปะเออ
่
อีกฉากหนึ่งที่ชอบเลยก็คือ ฉากที่เขมกับฉัตรคุยกัน
อืม
นายเคย
อ่
อ่ะ
วันเว้น
า
อันนี้เว้นไว้อันนี้เว้นไว้
วรรค
นายเคย
ให้ไปดูให้ไปดูเอง
อ่
อ่า
ทิ้ง
า
ใช่ใช่
ปมไว้ให้ละกัน
อันเนี้ย
อันเนี้ยคิดว่าทุกคนที่ไปดูน่าจะเหวอ
ชอบชอบ
เหมือนเรา
เออ
ก็น่าจะมีหวีดบ้าง
เพราะ เพราะว่าตัวฉันเองฉันก็แบบฮึ
เออ ฮะ
ได้เหรอ
มันได้เหรอวะอย่างเงี้ย
แต่อย่าว่าคำนั้นน่ะในสมัยก่อนมันไม่ได้มีเออมันไม่ได้มี
มันไม่มีอะไร
เออ
มวลเหมือนในสมัยนี้
เออใช่
ใช่ก็อยากให้ไปดูกันเพราะว่า
ใช่
เรื่องนี้ทำดีนะเอา spoil ไปแล้ว
อุ้ย
อ่ะทีนี้
หนูยังไม่ได้พูด
ยังไม่พูดเลย
ก็บอกว่าทีนี้เธอ กูละทีนี้ลั่นทีนี้ลั่นแล้ว
เออยังไง
เออก็นึกว่าจะไปต่อถูกไหม
เออยังไง
ใช่
เออ
อะยังไงลูกวานพูดลูก
ส่วนตัวนะคะก็ชอบสองฉาก
เอออ่ะ
เอาฉากที่ แบบมันจะมีหนึ่งกับสองเอาฉากที่สองก่อน
อ่ะ เออ
อ่า
ลำดับนะ
เออ
เออ
ฉากที่สองคือฉากที่ลำคู่กับเที่ยง
อืม
อืมพอเทียง
อืมใช
อ๋อที่ลำฟันดาบเหรออ๋อ
่ ใช่ ลำคู่กันแล้วเขาจะมีการส่งซิกส่งสายตาให้กันว่าให้ไปตรงหน้า อะไรนะพระยาอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้
เออ
มึงมันไม่ใช่การส่งซิกนะ
มันคือการ
ใช่เหรอ
มัน
นั่นคือดึง
กระชาก
คือการลากลง
เลย
มันกระชากลงมา
ไปเลย
ไม่แล้วเขามองส่งสายตากันไม่ใช่เหรอ
เลย ไม่แต่เขา
ไม่ได้มอง
คือมันไม่ถูก
กระชาก
มันไม่ถูกกัน
กันไง
เออ
คือมันมองกันคือมันจะฟันกันแหละแต่มึงเข้าใจไหมว่า
ใช่
พระเอกอะเอามือไปข้างหลังแล้วถือหอกแบบนี้และดึงลงมาเลยดึงลงเวทีมา
เออ ใช
โอ่เคชูผิดเองค่ะ
นางไม่ได้เตรียมเพราะว่านางจะไป สืบข่าว
อืม
อืมว่าอันนั้นน่ะไอคนที่มันแอบแอบซุ่มๆอ่ะจะมาพูดอะไร
เออ ใช
ใช่
ใช่
เออ
ชูผิดเองค่ะพี่
ไม่เป็นไรเข้าใจได้อ่านในฉากต่อไปฉากต่อไป
แต่ แต่ด้วยบทไง
อ่าแต่ฉากต่อไป
เออด้วยบทมันทำให้หล่อนคิดอย่าง
เออใช่ใช่
เออใช่
นั้นไง
ใช่
ก็มองได้สองแง่แค่นั้นแหละ
เออ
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 แต่อันดับแรกอันดับที่หนึ่งเลยที่ชอบคือฉากที่ว่านตาย
อืม
What
เออ
เออ spoil บอกแล้วกันว่าเรา spoil
spoil เออฉากที่
ใช่
แรงเกิน
ว่านตายก็คือ
เออ
แล้วนี่ใคร
ก็กูนี่แหละ กูเอง
<laughs> จบ
แต่ไม่บอกละกันว่าใครค่ะ
อ่า
อืมไปดู
เออ
เออ
อ่า
ดูไหม
ใครเป็นคงโทรศัพท์ไปบอกตำรวจ
แกบอกว่า
ต่อไปฉันใช่ไหม
ใช่
ฉันก็คือ spoil ต่อจากเธอเลยเพราะว่าเป็นฉากเดียวที่ฉันรู้สึกประทับใจขนลุกแล้วก็เกือบน้ำตาไหลก็คือ
เออ ใช่
ฉากที่พระเอกยิงเพื่อนตัวเอง
อ่า
เอาล่ะ
อ่ะก็คือเฉลยให้แล้วว่าใครฆ่าจบ
จบ จบ
คือฉากนั้นน่ะคือด้วยความที่เราดูไล่ลำดับมาเนาะอารมณ์เรามันกำลังได้เพราะ
อืม
อืม
เราดูเราจ้องเลยว่าแบบเหมือนอ่ะพูดง่ายๆเหมือนจับผิดอะแต่เราก็ไม่ได้จับผิดเพราะเราตั้งใจดู
อืมอืม อืม
แล้ว อือหือ คือเข้าใจไหมว่าด้วยความเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นเพื่อนรักกันตายแทนกันได้
อืม
แต่ก็คือต้องกั้นใจยิงเพื่อนตัวเองอะฉากนั้นคือแบบขนลุกอะ
อืม
มันแบบ
นี่รู้สึกว่าแบบ
รักเพื่อนนะ
มันไม่ ได้รักกันนี่สำหรับตัวฉันนะมันไม่ได้รักกันขนาดนั้นแต่ต้องเลือกถึงความถูกต้อง
ใช่
เอ
เออ
อเพราะว่าถ้าถามว่าจะรักกันเลยไหมมันก็ไม่ใช่เพราะต่างคนต่างมาเจอกันตอนที่
ลำ
มีเรื่องราวเกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะมาแมนสวง
เออ
อืม
เออมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองคนน่ะเลยต้องมาอยู่ที่นี่แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมาสนิทกันได้เพราะอะไร
ใช่
แล้วทำไมฉากแรกที่พระเอกลำอ่ะ
เออ
อืม
ไอเนี่ยต้องไปนั่งเฝ้าหน้าห้องเพราะอะไรเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกันหรือเปล่าแต่คือ
อืม
เออ
สุดท้ายมันมายิงก็คืออย่างที่เธอบอกนี่ก็รู้สึกว่าแบบ มันช็อกมันหักมุมมากโดยการที่แบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้คิดว่าไอ้นี่จะต้องเป็นคนฆ่านึกออกปะ
เออเออเออใช่
ใช่คือก็นั่งอยู่ในโรงคุยกับป๋าอยู่ว่ามันต้อง
ก็แบบ
เออ
ตายแน่ๆตายแต่ก็คิดว่าตายเพราะว่าปกป้องพระเอกแต่มันหักมุม
อืม เออ
เออ
ดังเบาะ
หักมุมตรงที่ไม่ได้
แต่เท่าที่ดูมา
ไม่ได้ปกป้อง
ไม่ได้ตายเพราะว่าปกป้อง
เออ แต่แบบเท่าที่ดูมาคือแบบพอสองคนเนี้ยอยู่ในช็อตเดียวกันมันจะแบบมันจะมีบางมุมมากเลยนะที่มันแบบเฮ้ยหรือว่าสองคนนี้เขาแบบเป็นอันนี้กันมาก่อน
ใช่ เออ
อืม
หรือเปล่าในบางมุมอ่ะในบางช็อตเออ
มันเหมือนเป็นแฟนอะ หนังมันปูมาเหมือนเป็นแฟนกันเพราะว่าคนที่โดน
ใช่
พระเอกฆ่าก็คือนางจะมีความแบบถ้าพูดกันเป็นภาษาเกย์นางจะมีความเป็นเมียสูง
ใช
อืม
นึกออกปะเป็นคนอ่อนแอเป็นคนแบบที่พระเอกจะต้องปกป้องตลอดเวลาซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับพระเอกนะ
่ เออ อืม
อืม
อีนั่นน่ะเขาสารแหน่ดึงมีดออกจากคออุ๊ย
ขึ้นมาเอง
อืม
เอาอีกแล้ว spoil เยอะอีกแล้ว
อุ้ยแต่ก็ไม่รู้ไงคอใคร
เออ
เออ
ไปดูเอานะคะเพราะว่าฉากเปิดตัวมาเสี่ยวมาก
นายเคยุ
ส ด
ฉากเปิดตัวมาเสี่ยวมากอ่ะทีนี้
ใช่
อันนี้เราขอพูดโดยรวมแล้วนะทุกคนจะได้พูดโดยรวมสำหรับเราโดยรวมเราชอบเรื่องนี้มาก
อ่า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 
ชอบมากๆเพราะว่า อย่างที่เราบอกไปว่าเราชอบเรื่องนาฏยกรรมเรื่องการแสดงเรื่องฉากเรื่องอะไร อีกอย่างหนึ่งที่พูดไม่ได้เลยคือทีมช่างกล้อง
อืม
ผู้กำกับ
ๆอืม
ใช่
มุมกล้อง
มุมกล้องด
ต่างๆคือมันดีขอพูดก่อนมันดีมากเพราะว่าเรารู้สึกว่ามุมกล้องบางมุมอ่ะถ้าเป็นหนังไทยอ่ะบางมุมอาจจะไม่มี
ี พูดแทรกไง
ใช่
แล้วส่วนใหญ่หนังเรื่องนี้ถ่ายในสตูดิโอ
เออ
แต่เขาทำสตูดิโอออกมาให้มันเหมือนว่าสถานที่เนี้ยมันมีอยู่จริงนึกออกปะ
เออใช่ใช่
มันก็เลยกลายเป็นว่าพล็อตเรื่องมุมกล้องนักแสดงมันถึงกันหมด
อืม
มันก็เลยองค์รวมออกมาดีแล้วฉากที่ มันจะต้องแบบ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดคืออย่างเช่นฉากที่มันแบบ
อืมอืมอืม
ถ่ายผ่านคนทะลุไปในกระจก
อืม
อย่างเงี้ยเพื่อให้เราเห็นว่านักแสดงคนนี้กำลังสื่ออะไรในกระจกอ่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกดีกับหนังเรื่องนี้มากแล้วก็ต้องชมว่านักแสดงทุกคนเก่งมาก
เออ
เล่นดีทุกคน
ใช่
จริง
เก่งจริงๆต้องยอมรับว่านี่ไม่ใช่เป็นติ่งของใครนะ
อืม
อาโปกับไม
อาโปกับกายใช่ไหม
ค์
ไม่
ไม่
ไมค์
ไมค์
พี่ไม่
โอเค
ไม่
พี่ไมค์กับอาโปเนี่ยคือเราไม่ได้เป็นติ่งเลยเราไม่เคยดูซีรีส์เขาด้วยซ้ำแต่ทำไมเรารู้สึกอินกับสองคนนี้มากทั้งที่เราเพิ่งดูครั้งแรกและก็ที่จะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องชมทีมเอ็กซ์ต้าทุกคน
อืม อืม ใช่
จริง
จริงเพราะแบบ
คนที่รำคู่กับพระเอกคนที่เป็นนักแสดงงิ้วคนที่เป็นนักแสดงกายกรรมต่างๆอ่ะทุกคนแบบว่า
อืม ใช่ อืม ใช่
inner การแสดงคือมันมาแบบปึ้ง
อืมมันส่งกันตลอดอ่ะ
ปึ้งปึ้งมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
สวย
อีเหี้ยถ้าปัจจุบันมีแมนสวงกูก็ไปดูอ่ะ
อืม
เออ
นึกออกปะ
จริง
คือถ้าเทียบได้มันเหมือนพวกโรงละครนึกออกไหม
ใช
ใช่
ถ้า
่
เออ
ในสมัยเนี้ยมันคือโรงละครพวกทิฟฟานี่อาคาซ่าอะไรต่าง
อ่าโกลเด้นโดม
ใช่ใช่
ๆเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าปัจจุบันยังมีแมนสวงอยู่อ่ะเรารู้สึกว่ามันต้อง
ดัง
ยังเข้าไปดู
ดังมันยัง
ใช
อืม
น่าเข้าไปดูอ่ะ
่
แต่จริงถ้าพูดกันตรงๆนะ ก็ทำไปเลย
อืม
หาตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะเอานักแสดงพวกเนี้ยที่เป็นนักแสดงประกอบอ่ะ
ใช่
อืม
ไปแสดงอยู่ในโรงละครแล้วก็ตั้งชื่อโรงละครไปเลยว่าโรงละครแมนสวง
แม่สวง
อุ้ยขนลุก
อย่างเงี้ยฉันว่ามันน่าดูมากนะ
จริง จริง
โอ้ยพูดแล้วขนลุกอะอยากดูคือ
โอ้
ใช
เข้าใจไหม่ว่าภาพมันยังติดตาเราอยู่อะถึงเราจะดูไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออใช่ใช่
รู้ไหมว่าทำไมพวกหล่อนขนลุกเพราะว่าบรรยากาศในหนังอ่ะมันทำให้เราขนลุกเพราะว่าเขาใช้ค่วามอึมครึมอ่ะ
แต่ตอนเนี้ยมันยังแบบ ใช
เออเออใช่
แล้วศิลปะมันเลยดูสวย
เสียง
ใช
มาก
แสง
ด้วยด้วย
่
เสียง
ความที่แสงเสียง มันทำให้เราแบบมันบิ้วเรา
อืม
อ่ะ โดยรวมทุกคนว่าไงบ้างคะสำหรับเราเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกันแล้วค่ะ
ฉันรู้สึกว่าหนังทำดีอย่างที่เธอบอกว่ามุมกล้องคือดีมากเข้าไปในโรงปุ๊บผ่านไปประมาณสองซีนนี่หันไปคุยกับพี่เอ็มเลยว่าเธอ มุมกล้องดีมากเราต้องพูดอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
มันแบบ แค่เปิดมาแค่สองซีนอ่ะฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมุมกล้องอ่ะมันทำดีมากเลย
จริง
แล้วการย้อมสีภาพอ่ะคือแบบโอ้โห
อืม
มันเป็นโทนเดียวกันหมดจนแบบ
มัน เออใช่
เออมันดี
หนังดีหนังทำดีบทดีนักแสดงดีดีทุกอย่างเรื่องเนี้ย
อืม จริง
ถ้าใครคิดเห็นเหมือนฉันพูดว่าเหมือนฉันก็ได้นะจะได้ข้ามไปคนอื่นหรือว่าถ้ามีอะไร topic เพิ่มเติม
อ่ะโอเคเหมือนเธอ
เออ
จบ
อ่ะ
จะได้อันนี้ไปด้วยกันได้โอเค
โอเคค่ะ ของหนูเหมือนป๋าแต่
เออ
มีคนนึงอยากชม
ใคร
พี่ต๋อง
อืม
ติดตามมากก็คือเราดูเรื่องคินพอร์ตเดอะซีรี
คินพอส
พี่ต่
ส์มา
องคือคนไหนอ่ะ
พี่ต๋องคือโอหงคนที่
พี่ต่อคือฮง
เจ้าของแมนสวง
ใช่
ใช่
ลูกชาย
ลูกชายนะอ่า
เจ้าของก็เจ้าของใช่ไหม
ใช่
ใช
โอเค
่
ใช่ คือเราเคยดูคินพอร์ตมาก่อนที่จะมาดูซีรีส์แมนสวง
อืม ใช่
ซึ่งใน
ภาพยนตร์แมนสรวง
ภาพยนตร์แมนสรวง
<laughs> ซีรีส์แมนสรวงเออถ้ามีซีรีส์ก็ดีนะ
โอ้
อ่ะ
กูคง
จริง
จริงจริง
ดูอ่ะ
จริงก็คือเหมือนตอนที่อยู่ซีรีส์อ่ะก็คือแบบเป็นจริตแบบสาวเลยขน
อืม
เออเออใช
เฟอร์อะไรเงี้ยแล้วพอเปิดฉากแรกมาที่เปิดตัวของอาหงอ่ะก็คือ
่
ตอนที่เปิดฉากมาก็คือยังไม่ได้ลบภาพของ
แทนคุณ
แทนคุณคุณหนูแทนคุณใช่แต่พอเล่นไปเรื่อยๆอุ้ย
หนูแทนคุณ ไม่ใช่
หายภาพของคุณหนูแทนคุณมันหายแล้วแทนที่ด้วยอาหงแทนคือแบบ
เออ อืม
มันทำให้เรารู้แบบโอ้ยเขาเล่นดีมากเล่นเก่งมากที่ทำให้เราแบบลบภาพคุณหนูแทนคุณออกไปได้เพราะว่า คุณหนูแทนคุณนี่คือตาตึงมากค่ะ
อืม
อ่ะ
ติดตาอยู่
ขอเสริมในส่วนของคุณหนูแทนคุณหน่อยสำหรับเราที่เราไม่เคยดูคุณหนูแทนคุณเลยเรามาดูคือในแมนสรวงเลยเรารู้สึกว่าเขายังมีจริตติดสาว
ใช่
ใช่
ในหนังเรื่องนี้อยู่เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
แต่ถามว่ามันขี้เหร่ไหมมันไม่ได้ขี้เหร่เพราะว่านักแสดงทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นตัวของพี่ไมค์อาโป
ไม่
แล้วก็คนที่เล่นเป็นเพื่อนของ
ไอ้ว่านะ
อ่า
พี่บาส
นั่นแหละคนนั้นน่ะ
พี่บาส
เรารู้สึกว่า
อืม
เขามีจริตสาวกว่าใครเลยคนที่เป็นอาหงอ่ะ
ใช่
แต่ เขาเข้าถึงของการเป็นอาหงคือเป็นลูกเจ้าของโรงละคร
ใช
ใช่
่
มันก็จะต้องมีจริตที่แบบ
นางพญาหน่อยแบบ
เออจริตที่
เออเออใช
ฉัน
มันจะต้องดูแบบว่าฉันก็คือคนสวยคนหนึ่งที่
่
ใช
แบบฉันสา
เออ
่
มารถพูดได้ว่าคนนี้จะต้องไปทำอะไรทำอะไรทำอะไรมันคือการสั่งการแล้วมันต่รงกับจริตของเขาคือ
เออเออเออ ใช
อืม
เขาเลือกแคสบทได้ถูก
อืม
เราเลยรู้สึกไม่ติดกับอาหงที่มีความเป็นแบบ ไม่แข็งแรงอะ
ใช่
อืม
นึกออกปะมันดูเป็นคนอ่อนแอเพราะหนังในบทอะอาหงคือคนที่ทุกคนคิดว่าอ่อนแอมาก
แต่เข้มแข็ง แต่
อืม
แต่อาหงกับเข้มแข็งในเรื่องมันเลยกลายเป็น
นางเข้มแข็ง
ใช่
ว่านางเลยดูไม่ตายคนอื่น
อีดอกขนลุกอยู่เลยอะ <laughs> ดูต้องพูด
ฉันพูดถูกไงพอฉันพูด
ถูก
จริง
ถูกทุกคนก็จะมี feel ขนลุกอะตา
เออจริง
ใช่
ว่านว่าไง
ของหนู
เออ
เอาแบบถ้าเกิดว่าเป็นภาพรวมมาคิดเหมือนพี่เอ็ม
อ่า
แล้วก็เรื่องของ การแสดงต้องยกให้พี่บาส
อ่าพี่บานคือใคร
พี่บาส ว่าน
ว่าน
อ่าโอเค
ว่านพี่บาสคือว่าน
พี่บาสเนี่ย คือชอบความที่มันจะมีฉากที่เป็นเสียงแมลงวันใช่ไหม
ใช่
เออ
เออเออ
ซึ่งมัน
เออ
เออ
อันเนี้ย
สืบเนื่องมาจาก ศพน้องเขามีแมลงวันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนเป็นติดอยู่ในเป็นภาพ
อืม
เป็นปมเป็นปม
จำเป็นปม ในใจเขาอย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งที่มีแมลงวันเขาจะเล่นแบบกลัวแบบ กลัวจริงๆหรือแบบไม่ชอบจริงๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงแต่เอาตรงๆปะมันจริงๆมันตรงนั้นที่มันอยู่ทุกครั้งอ่ะมันไม่ควรมีแมลงวันฉันรู้สึกว่ามันแค่รู้สึก
อืม ใช่
หรอ
เห็นใครทะเลาะกันหรือมีอาการที่แบบว่าไม่ดีอ่ะนางจะเป็น
คิดไปเอง วุ่นวาย
อืมเออ
นางจะเป็นเหมือนแบบ คนที่เป็นเนี่ยเขาก็เลยเอาเสียงแมลงวันเข้ามาเพื่อให้เรารู้สึกว่ามันกำลังหงุดหงิดนะมันกำลังจะอย่าง
อืม อืม เออ
หวาดระแวงอยู่
เงี้ย เออมันหลอกคือหนังมันหลอกเราอ่ะนึกออกไหม
ใช่ อีกคนที่ รองจากพี่บาสลงมาก็คือคนที่รับบทเตียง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 
เตียงเออเตียงเตียง
เตียงคือใครวะ
เตียง
เตียงไงคะคนจีน
พี่อาโฮงไง
พี่อ่ะ
ที่มัน
คนที่
คนที่ทร
คนที่หักหลังอ่ะ
อ๋อคนที่โกงเอออุ้ยคนนั้นก็
ใช่
อุ้ย
เล่นดี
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 เล่นดีมาก
ก็ถึงบอกว่านักแสดงเรื่องเนี้ยเล่นดีทุกคน
จริง
เล่นดีจริง
ส่งรับบทอารมณ์กันอย่างเงี้ยแบบโอ้โห
อ่ะต่อสิ
เขาจิตจริงๆว่าเขาแสดงออกว่าดูแบบดูเป็นโรคจิตจริงๆอ่ะอันเนี้ย
อืม
อืม
คือเข้าใจไหมว่าบทมันคือบท
อืมอืมอืม
คนที่แม่งคลั่งอะไรมากๆอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืมเขาใช่
ทะเยอทะยาน
เออ
feel อืม
ในเรื่องนี้มีทั้งหมดกี่ศพ
โห
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยพอให้คนไปดูเอาเอง
เออ
ร้องโอ้โหแค่เนี้ยรู้แล้ว
เออ
อ่ะเราจะให้คะแนน
ค่ะ
จากหล่อนก่อนเพราะหล่อนเป็น FC เขา
อ่า
อืมอืม
เอาคะแนนแบบที่หล่อนรู้สึก
อืม
เต็ม
ไม่ต้องเอาคะแนนรู้สึกเหมือนฉันนึกออกปะ
เต็ม10 ใช่ไหม
เออเต็ม
อ่า
เต็ม
10ให้
โอเค
สิบ
เท่าไหร่
อุ้ย เต็ม10ก็ให้9.5ไปเลยค่ะ
อ่ะ9.5
อืม
อ่ะเพราะไหมมีเพราะอะไรไหมถึงให้ 9.5
ก็เพราะว่าคือก็อย่างที่บอกโดยรวมมันดี
เออ
พี่อโปก็เลิศอ่ะพี่ไม้ก็
อืมอืม
เออโอเคอ่ะชอบสนุก
อืม โอเคอ่ะจัดจุย
อืม
ให้เก้าหนึ่งคะแนนเพื่อเหลือเพื่อขาด
เออคิดเหมือนกัน
เออ
ได้เราก็แบบไม่อยากทุ่มใจจริงอะอยากให้
เอออ่ะ
เออ
สิบสิบสิบไปเลยค่ะ
เออ 10 10 10อะไรค่ะ
แต่ว่าก็ให้เก้าเพราะว่าบางจุดบางมุมอาจจะมีแบบเออนิดน
เออ
เออนิดนึง
ึ งแต่ว่ามันโอเคมันดีต้องไป
อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเวอร์
ดูนะ
อ่ะทองแท้
จริง
ให้แปด
อ่ะ
หักไปสองที่หายไปสองคะแนนเพราะแบบว่า เป็นน่าจะเป็นอันนี้ความคิดส่วนตัวนะในบางมุมไม่ get ในแบบบาง story ของบางอันแค่นั้น
อืม อันนี้เป็นที่ตัวมันค่ะ
ใช่เป็นที่ตัวถือบอกความ
เออ
ไม่ได้เกี่ยวกับบท
คิดส่วนตัวนะความคิดส่วนตัว
อ่ะให้8อ่ะมาดวงสี
ฉันให้10เพราะฉันชอบทุกอย่างดี
เออ
ในความถ้าพูดถึงในคนที่ไม่ดูหนังไทยแล้วมาดูหนังไทยรู้สึกว่าเรื่องนี้ทำดีอย่างที่บอกไปทั้งมุมภาพทั้งบททั้งแสงสีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
นางทำออกมาดีหมดเลย ไม่อยากหักอ่ะเราไม่ติเพราะว่าบทมันดีอยู่แล้วไม่มีอะไรน่าติเพราะนักแสดงก็แสดงดีฉันก็เลยโอเค10ไปเลยจ้า
โอเคสำหรับฉันฉันให้10
อุ้ย
เพราะว่าเอาตรงๆทุกอย่างที่ฉันพูดออกไปแล้วทุกคนน่าจะเดาได้แต่แรกแล้วว่าฉันให้10แน่นอนเพราะอะไร ทุกอย่างที่ฉันพูดไปมันคือความรู้สึกที่ฉันพูดกับพวกหล่อนไปแล้วว่า หนังเรื่องเนี้ย มันทำให้วงการหนังไทยอ่ะ กลับมาฟื้นได้อีกครั้งแล้วคนที่คิดว่าอยากจะไปดูอ่ะ อย่าตัดสินใจหรือลังเลไปดูเลย
ไปดูเลย
ไปดูเลย
ไปดูเลยเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้สร้างจากเรื่องจริงแล้วมันก็ไม่ได้สร้างจากการอิงประวัติศาสตร์แต่แค่อยู่ในสมัยของใครแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ ใช
ใช่
่
แล้วมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นในเรื่องอ่ะมันมีทั้งปมรักโลภโกรธหลงมันมีทุกอย่าง
อืม
มีครบมีครบ
ครบรสมี
ใช่
อีกแล้ว
แบบ comedy เศร้า
เพราะว่า มันมีหมดเลยคุณอยากสนุกคุณอยากหัวเราะก็มีให้คุณได้หัวเราะ
จริง
คุณจะเศร้าก็มีคุณจะโรคจิตก็มีนึกออกปะ
อืม
อืม
คุณจะได้เป็นเหมือนนักสืบอะในเรื่องไปด้วยอีกทีหนึ่งอะฉันก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยฉันให้10 ให้10แบบไม่อวยเลยเพราะว่าฉันไม่ได้เป็นติ่ง ฉันให้แค่เรื่องนี้ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นบทอะไรกันมาฉันไม่รู้แต่เรื่องเนี้ยฉันให้10ฉันไม่หักทั้ง ตัวหลักฉันไม่หักทั้งช่างภาพช่างกล้อง choreograph costume ผู้กำกับต้องชื่นชมคนเป็นผู้กำกับและคนเขียนบทมากๆกับเรื่องนี้หนังไทยอ่ะ คิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะได้เข้าชิง เพราะว่า
ใช่
คนไทยอ่ะอย่าลืมว่าคำว่าคนไทยอ่ะถ้ามันจะไปเป็นเหมือนต่างชาติอ่ะ อีกไม่นานอ่ะเขาก็ต้องกลับมาเป็นไทยเพราะเราคือคนไทย
ใช
นึกออกปะแล้วหนังเรื่องเนี้ยพี่คิดว่าถ้ามันมี
่
เป็นภาคภาษาอังกฤษอ่ะหนังเรื่องนี้น่าจะทำรายได้ให้กับประเทศไทยได้อีกเยอะ
อืม
มาก
แต่เรื่องนี้มีซับนะ
อืม
มีซับมีซับ
เข้าใจเข้าใจถ้า
เรื่องนี้มีซับแต่คิดว่าถ้าเกิด
เข้าใจไหมมันจะมีคนสองแบบเหมือนฉันถ้าดูหนังฝรั่งแล้วให้ฉันมาอ่านซับฉันไม่ดู
อืม อืม
มา
ฝรั่งก็เหมือนกันถ้าให้ดูหนังไทยแล้วมานั่งอ่านซับอังกฤษก็ไม่ดูเพราะมันไม่อิน
ที่จะพูดถึงก็คือเดี๋ยวมันก็มีคนซื้อลิขสิทธิ์เพื่อที่จะไปแปลนึกออกปะ
เออมันอยากให้มีอันนี้พูดตรงอยากให้มีเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันดีจริงๆไปดูนะคะอยากให้ทุกคนไปดูอันนี้เราไม่ได้ดูเราไม่ได้มานั่งอวยเพราะว่าเราได้บัตรฟรีนะ
อืม
อืม
ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดให้พูดว่า
อวยเพราะว่าหนังดีจริง
อะไรไม่ดีตอนไปดูคือคนในโรงไม่มีมารยาท
พี่เลี้ยงลง
จริง
เอาตรงๆอันนี้จะฝากถึงคนที่ไปดูหนังในโรงภาพยนตร์นะคะว่าการมีมารยาทอยู่ในที่ส่วนรวมมันจะดีที่สุด
ๆมันต้อง
เพราะว่าเราอะเป็นคนเสียงดังอยู่แล้ว
ใช่มันต้องมี
ใช่
ใช่
ในตอนที่เราเข้าไปเราเสียงดังเรายอมรับ
เพราะว่าในโรงไม่
เพราะมันในโรงไม่มีคน
ไม่มีใครไม่มีคน
มีแค่พวกเรา
มีแค่เรา6คนที่ไปดู
เลย ใช่
ใช่
มีคนหนึ่งนะคะที่ไปดูแล้วในโรงหนังอะมันไม่มีใครเราก็เลยคุยเล่นกันแต่เราพอเริ่มเห็นว่ามีคนเดินเข้ามา
เราก็เออ เรา
เรา
เราก็
ก็จะเริ่ม
เงียบ
เรา
เงียบ
เงียบ
เงียบเลยแต่มันมีคนที่เดินมาชนโต๊ะชนเบาะเราอะชนแบบอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่มีคำขอโทษสักคำ
อืม
ไม่เราไม่ได้ชนคนเดียวชนทุกคน
ชนคือชนไล่เรียงกันเลยนั่ง6คนอ่ะชนปึ้ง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 อย่างเงี้ยคือมารยาทในสังคมต้องมีแล้วก็หนังกำลังมาเดินดำเนินเรื่องไปอ่ะคือเข้าใจไหมว่าคนที่เขามาดูอ่ะเขาต้องการเสพหนังไม่ได้มา
ที่เรียงกันหกคน
เออ
เสพในสิ่งที่คุณจะโชว์ power ว่า วิสาวจัง วิไม่เลิศเลยวิแม่ไปซื้อป๊อปคอร์นสิมันไม่ใช่อันนี้เอาตรงๆเพราะคนที่เขาไปดูหนังเขาอยากดูหนังเขาไม่ได้อยากคุณมาโชว์
เออ เออ
power อยากดูคุณโชว์ power ถ้าคุณอยากโชว์ power เดินออกไปนอกโรงแล้ว
อืม
ใช่
ค่อยเดินกลับเข้ามาพอคุณโชว์ power เสร็จแล้ว
ใช่
แล้วก็เรื่องเล่นโทรศัพท์มือถือในโรงหนังเหมือนกัน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ไม่มีมารยาทมากเข้าใจคำว่าโรงหนังมันมืดไหม
ใช่
พอมันมีแสงสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงปุ๊บคือคน
มันจะหลุดโฟกัส
มันจะเปลี่ยนโฟกัส เห็นหลายครั้งมากแล้วเสียงโทรศัพท์ไม่ปิดคือเป็นอะไรก่อนทั้งที่เขาก็ขึ้นเตือนตลอด
มัน ใช่
ขึ้นเตือนตลอดว่าปิดโทรศัพท์นะงดใช้เสียงนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไม่รบกวนคนอื่นแต่นี่ก็คือยังมีขนาดเราจะคุยกันเรายังแบบเธอปาร์ตี้เนาะคือเราใช้การกระซิบเอา
อืม กระซิบเลย คือคิดดูว่า คุณจะแบบมาจากไหนเราไม่รู้แต่เราก็ไปในฐานะคนดู
อืม
ซึ่งตอนที่เราไปดูก่อนเรื่องนี้เราเสียตังค์ทุกเรื่องก็จะเจอแบบเนี้ยทุกเรื่อง
เหมือน ทุกเรื่อง
เข้าใจไหมว่า มันคืออยู่ในพื้นฐานของการใช้สังคมอ่ะมันควรจะแบบว่า เราต้องเกรงใจเขานะถ้าคุณดูหนังเรื่องนึงที่คุณอยากดูมากๆแต่มีคนคนนึงอ่ะ ตะโกนเอะอะโวยวายขึ้นมาทั้งๆที่หนังคุณกำลังมันอ่ะ
เออ
คุณจะรู้สึกยังไง
ไม่ต้องถึงกับเออวายหรอกแค่พูดอะไรที่มันแบบ
ไม่เข้าหูขึ้นมา
แค่เสียงไม่ต้องถึงไม่เข้าหูอาจจะพูดปกตินึกออกไหมแต่พอเสียงมันดังกว่าหนังปุ๊บอะหรือเสียงมันเท่าหนังอะ มันเป็นอะไรที่แบบ
มันพูด มัน
มันดูไม่รู้เรื่อง
ไม่มัน
อืม
เออ
พูดได้ถ้าคนที่อยู่ใกล้เราพูดว่าแบบว่าหุยมึงมันดีมากเลยอันเนี้ยเราเข้าใจแต่อันเนี้ยมันพูดนอกเหนือจากหนัง
อย่างเงี้ยก็เออ ใช่
คือมึงจะคุยกันมึงไปคุยข้างนอกไม่ใช่มึงมานั่งคุยกันในโรงหนังซึ่งกูจะดูหนัง
เออ
กูต้องการจะ react
อืม
ใช่
มึงได้บัตรฟรีมาเหมือนกูแต่มึงควรจะให้เกียรติคนอื่นหน่อยไหม กูไม่รู้ว่ามึงจะเสียตังค์ซื้อตั๋วเข้ามาดูไหมในรอบเดียวกับกูแต่คือมึงควรจะหยุดการกระทำแบบนี้เพราะว่ามันไม่โอเคอันเนี้ย คิดมาตั้งแต่ไปดูแอเรียลไปดู The Max The Max เราไม่ได้ react นะคะเพราะว่า The Max ไม่มีอะไรให้ react เลยอันนี้พูดตรงๆนะคะแล้วทุกคนที่ไปดูมาแล้วก็น่าจะรู้ว่าทำไมเราถึงไม่ react The Max แค่นั้นเองอ่ะทีนี้ โมโหเลยพอพูดถึงเรื่องคนในโรงปุ๊บโมโหเลยอีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากนะคะ หนังถ้าคุณคิดว่ามันจบแล้ว
เดินออก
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 ใช่
ไม่ต้อง feel แบบ
อย่าทำพฤติกรรมคือ
จบแล้วเว้ย
จบแล้วเว้ยอย่างเงี้ย
ไม่อยา
เอ้ยมึงอย่าทำแบบนี้คนอื่นเขาดูหนังเขาต้องการจะดูหนังเขาบางคนน่ะเขาไม่ได้ดูแค่หนัง
อืม
เขาต้อง
เขาดูว่านักแสดงอ่ะ in credit มีใคร
ค่ะ ใช
นี่ค่ะ
่
ใครคือคนทำใครคืออะไรคนที่เขาอินหนังเขาจะเป็นกันแบบนี้ไม่ใช่คุณจะมาแบบจบแล้วโว้ยจบแล้วโว้ยไปแล้วอ้าวยังไม่จบนั่งต่อ
ใช่
อืม
มันทำให้คนที่เขาดูอยู่อ่ะมันเสียบรรยากาศ
เสีย feel เว้ย
อืม
ถ้าคุณจะมีอาการอย่างเงี้ย คุณต้องเหมาโรงดู
เออ
ใช่
เหมาไปเลยแล้วก็ดูคนเดียวหรือดูกับแก๊งเพื่อนที่คุณพฤติกรรมเดียวกันน่ะคุณจะอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าคุณไปอยู่ในสังคมที่เขาต้องการความเป็นส่วนตัวจะบอกว่าให้กูเหมารอบก็ได้นะกูก็เหมาได้
เออ ใช่ อืม
แต่วันนี้ที่เราไปดูแมนสวงอ่ะ1 TMK ให้สปอนเซอร์เรา
ใช่
และเราทำช่องเราก็ต้องการกลับมาขอบคุณสปอนเซอร์มา react หนังตรงไปตรงมาแต่อันเนี้ยที่เราพูดนอกเหนือเรื่องเนี้ยเพราะว่าเราคิดว่าทุกคนที่เป็นแฟนหนัง
ต้อง ถูกต้อง
ที่ชอบดูหนังในโรงอ่ะ
อืม
จะต้องมีความรู้สึกเดียวกันกับเรา
หรือจะต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
และจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าลูกหรือบุตรหลานของคุณไม่พร้อมอย่าพาเข้าโรงหนังเด็ดขาด
เออ
ใช่
ขอร้อง
เพราะว่าคุณพาบุตรหลานของคุณเข้าโรงหนังปุ๊บอะ คนที่เขา ไปดูหนังต้องพูดคำเดิมไปดูหนังอ่ะเขาจะรู้สึกมันไม่ใช่วันเด็ก
อืม เออ
อืม ต้องบอกว่าอย่างนี้
หลานคุณโยกเบาะอย่างเงี้ย คุณไม่ห้ามสักแอะเดียว มึงเข้าใจไหมมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเดี๋ยวนี้กูมางานวันเด็กเหรอ
อืม
มึงจะมาอยู่หัวกูไหมเนี่ย
แต่หนังที่ดูไม่ได้เกี่ยวกับเด็กเลยนะบางเรื่องอ่ะ
ต้องพูดว่าลูกคุณไม่ได้น่ารักไม่ได้น่ารักสำหรับ
รักสำหรับทุก
ทุกคน
ทุกคน
คนใช
เออ่ เรารักเด็กไหมเรารักเราชอบเล่นกับเด็กแต่เด็กบางคนน่ะมันเกินการที่จะแบบห้ามแล้วอะถ้าคุณรู้ว่าลูกคุณเริ่มมีอาการแบบว่า มากกว่าใครแฮปึ๊บอะควรจะดึงลูกคุณออกไปข้างนอกก่อน
ไปคุย
ไปคุยว่าเสียงดังไม่ได้นะลูกเรามาดูหนังเราต้องเงียบถ้าหนูจะเอาอะไรกระซิบบอกแม่อันนี้ฉันคิดว่าดีที่สุดไม่ใช่ว่าห้ามเอาเด็กเข้าโรงหนังนะคะเข้าได้ แต่
ต้องมีวิธีจัดการ
อย่าให้ลูกคุณสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแค่นั้นเอง
ต้องมีวิธีจัดการกับลูกตัวเองให้ได้ก่อน่
ใช
ใช่ค่ะ
คุณจะอยากมาดูเราเข้าใจงั้นก็เอาลูกคุณฝากใครไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยมาดูถ้าคิดว่าควบคุมลูกไม่ได้
ตอนเนี้ย
นะคะ
react หนังไป10 นาทีแต่ด่าไปแล้ว15
ก็เป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่าอันนี้คือ react ทั้งหนังทั้ง ทุกอย่างแล้วก็พูดถึงมารยาทในการเข้าสังคมด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคก็ตามนี้นะคะน้องว่านเท่าไหร่นะคะคะแนนเมื่อกี้
9.5ค่ะ
9ค่ะ
8ค่ะ
10จ้า
10จ้าโอเค
อยากได้อยากให้10นะคะแต่ว่าพี่ๆไม่ออกก่อนไงน้องก็ไม่กล้า
ใช่เราเว้นไว้เพื่อแบบ
แต่
เพื่อมีใครให้น้อยกว่าอย่างนี้ใช่
ใช
แต่
่
ไหม
ในใจเราอะคือ10
เพื่อ
10 10นะคะพี่
ใช่10 10 10เพราะว่าเรารัก
ติ่งเนาะ เราเป็นติ่งอะเนาะ
พี่ไมค์พี่อโป
รักเขารักเขา
รักทุกคน
มึงทำช่องเองไหม
ไม่
เออโอเค
ฝากด้วยนะคะพี่ไมค์พี่อโปถ้ามาดูช่องนี้นะคะ
อ่ะงั้น คอมเมนต์ด้วยนะคะรู้สึกว่ามันจะหิวใจเวอร์
จบ
รักค่ะ
โอเค งั้นวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปแล้วนะคะกับรายการ
ตู
ตุ๊ดขี้แอ
ตุ๊ดกี้แอ
สำหรับว่าเรื่องต่อไปที่เราจะไปดูกันมีเค้าโครงมาว่าทุกคนน่าจะรอคอยนะคะสายหนังสยองขวัญก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทอมเทยเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เช้า
ฉันนะก็คนนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไม ทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนก็คนก็คนจ้า